We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bucking, got a feeling that it's gonna be a long night. Whoa, everything I touch turn cold. Need no introduction, 'cause they know. Brit and Mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato.
สวัสดีครับผมเพชรเมจิกครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผม เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เห็นแล้วนะครับผมกับบรรยากาศงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่จากค่าย Honda นะครับผม ก็คือเจ้า All New CBR 150R นะครับ ซึ่งผมได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญในการร่วมทดสอบขับขี่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้ววันนั้นครับผมเราไปทดสอบกันที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ผมได้ขับรถลงสนาม ต้องบอกเลยครับว่าวันนั้นสนุกมากๆเลยนะครับผม แล้ววันนี้ครับผมจะเอารถคันนี้ครับ All New CBR 150R มารีวิวที่บ้านผมกันนะครับ และที่สำคัญครับเราจะไปทดสอบขับขี่บนถนนจริงในเมืองโคราชครับผมเรามาดูกันนะฮะว่าเมื่อทดสอบขับขี่ feeling จะเป็นยังไงครับผม ก่อนอื่นครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้า All New CBR 150R คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ เจ้า All New CBR 150R ครับผม ซึ่งที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีถึง 2 สีด้วยกันนะครับผม เป็นสีแดง Tricolor นะครับผม และสีดำแดงนะครับผม2สีนี้นะครับผมเป็นรุ่น ABS นะครับผมอันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับผมไฟหน้า All New CBR 150R คันนี้นะครับเป็นแบบ LED นะครับผมพอเปิดมานะครับผมไฟจะติด 2 ข้างนะครับแล้วไฟสูงนะครับผมก็จะมีไฟพาร์ทตรงนี้นะครับผมพอกดปุ๊บนะครับก็จะเป็นไฟสูงด้านซ้ายด้านขวาพร้อมๆกันนะครับผมต่อมาครับผมดูที่เรือนไมล์นะครับผมเรือนไมล์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบ Full LCD เลยนะครับผมจะแสดงในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ความเร็วนะครับผมเกียร์ว่าตอนนี้อยู่เกียร์ไหนแล้วนะครับน้ำมันตอนนี้เหลือกี่ขีดนะครับผมเวลานะครับผมแล้วก็มีกิโลรวมนะครับผมเมื่อเรากดปุ่มจะแสดงในเรื่องของทริปนะครับผมเป็นทริป A กดอีกทีนะครับผมจะเป็นทริป B นะครับแล้วก็มีกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมต่อมาที่โช้คนะครับผมโช้คหน้าตัวนี้นะครับผมเขาให้เป็นโช้คหัวกลับของโชว่ามาเลยนะครับแล้ววันที่ผมไปสนามนะผมทดสอบขับขี่นะครับผมโช้คนี่นุ่มมากๆนะครับผมนุ่มแบบเข้าโค้งนี่แบบเนียนๆนะครับผมไม่มีอาการเลยนะนี่ครับถังน้ำมันนะครับผมตอนนี้นะครับผม Honda ก็ได้เปลี่ยนถังน้ำมันเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมเป็นฝาถังแบบใหม่นะครับเมื่อก่อนนะผมเคยขี่ตัว CBR 300 เมื่อหลายปีแล้วนะครับผมฝามันจะเป็นแบบว่าบิดปุ๊บยกขึ้นมาทั้งเบ้านะครับเดี๋ยวนี้คือฝาถังแบบบิ๊กไบค์เลยเท่ๆนะครับผมบิดปุ๊บยกแค่นี้ ฝาถังแบบนี้นะครับผมตอนแรกมันจะอยู่ในรถตัวพันตัว 500 อย่างนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็คือมาอยู่ในเจ้า All New CBR 150 คันนี้แล้วนะครับผมและตัวนี้นะครับผมเขาก็มีระบบ Slipper Clutch มาให้ด้วยนะครับผมซึ่งจะช่วยเวลาเราเชิญเกียร์นะครับผมจากสมมติเราขี่มาเกียร์ 5 นะครับผมตบลงปึ้งปึ้งปึ้งนะครับผมต้องบอกได้เลยว่ารถไม่มีอาการสะบัดหรือส่ายเลยนะไม่มีอาการล้อล็อกเลยอ่ะต่อมาครับผมที่ระบบเบรกนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับผม ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ซึ่งระบบเบรก ABS ตัวนี้นะต้องบอกเลยครับว่าดีมากๆ smooth มากๆ สมมติเราขี่มาเร็วแล้วเรากำเบรกแบบกระทันหันเนี่ยนะครับผมรถจะไม่มีอาการล้อล็อกสะบัดหรือว่าล้มเลยนะครับผมสมมุติถ้าเรากำเบรกแรงๆนะครับผมหรือว่าหยุดแบบกระทันหันเนี่ยนะครับผมจะมีไฟฉุกเฉินขึ้นทั้งสองด้านแบบกระพริบแบบไฟเตือนแจ้งว่ามีการเบรกฉุกเฉินนะครับผมเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูนะเดี๋ยวเราออกไปขี่ทดสอบให้ดูแล้วก็ดูเลยครับว่าเวลาเราเชนเกียร์ลงเวลาเรากดเบรกนะครับผมว่าทำงานดีขนาดไหนนะครับและตัวผมนะครับสูงประมาณ170กว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาคล่อมให้ดูนะครับผมเมื่อคล่อมแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะมาดูพร้อมกันเลย นี่นะครับสูง170นะครับผมขาจะถึงพื้นทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเปิดสวิตช์นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้า All New CBR 150R คันนี้นะครับผมรอบต้นนี่เขาดีจริงๆนะครับผมบิดปุ๊บมาปั๊บเร่งแซงได้ทันใจเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปบิดให้ดูนะครับผมยกล้อไหมไม่ได้นะไม่ได้โอเคนะครับผมพูดเล่นนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบขับขี่บนถนนจริงในเมืองโคราชกันเลยนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ไปเลย
และตอนนี้ครับผมก็กำลังอยู่บนเจ้า All New CBR 150R ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าเวลาขับขี่จะเป็นยังไงครับผมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เป็นไงฮะต้นนี้ต้องบอกได้เลยว่าต้นดีมากๆนะครับผมนี่ครับแป๊บเดียวครับผมไป100 กว่าแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของโช้คนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะครับต้องบอกว่านุ่มมากๆนะครับผมสามารถซับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับเจอโค้งนะเดี๋ยวเรามาเชิญเกียร์ครับเชิญเกียร์ครับเชิญเกียร์ครับ นี่ครับเชิญเกียร์มาไม่มีล้อล็อกเลย นะครับผมไม่มีล้อล็อกเลยนะครับ นี่ครับโค้งครับ เข้าโค้งเนียนๆครับ ตอนนี้ข้างหลังไม่มีรถนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเบรก ABS กันนะครับ นี่ครับเวลาเรากดเบรกกระทันหันอย่างนี้นะครับผมจะมีไฟนะครับผมแจ้งเตือนเบรกกระทันหันนะครับผมด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับผมเป็นไฟแบบคล้ายๆไฟผ่าหมากเขาเรียกอะไรไฟขอทางนะครับผมด้วยที่เราจะทดสอบเบรกให้ดูว่าข้างหลังไม่มีรถตามมานะครับผมเบรกครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะเบรกอยู่มากๆไม่มีอาการล้อสะบัดเลยนะครับเรา test กันโหดๆเอาอีกที พร้อมนะครับผมตอนนี้เกียร์3นะครับผมเกียร์4นะครับ ความเร็ว100กว่าเราเบรกนะครับไม่มีรถตามหลังมานะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่มีอาการสะบัดให้เห็นเลยนะโอ้โหเบรกเขาดีจริงๆครับเพื่อนๆผมไม่เคยมั่นใจ ABS ตัวไหนเท่ากับรุ่นนี้เลยคือระบบเบรกแบบมันสุดยอดอะครับผมแล้วก็เวลา เข้าโค้งเนี่ยดูเนียนๆเลยนะ นี่นะครับ คือมันดีจริงๆครับมันแบบมันไม่มีที่ติอะเชิญเกียร์ครับเชิญเกียร์ครับเชิญเกียร์พร้อมกำเบรกครับ นี่ครับแป๊บเดียวฮะสามารถหยุดได้เลยนะครับผม เข้าโค้งครับ นี่ครับโช้คนิ่มๆครับ พลิ้วๆเลยนะครับผมรถเบามากๆนะครับ ตัวรถนี่เบามากๆนะครับผม แต่ว่าไม่มีอาการส่ายเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะมือคลัตช์นะครับผมด้านซ้ายนี่นุ่มนะครับคลัตช์นุ่มมากเลยนะครับ นี่ครับเข้าโค้งครับปึ๊บ โอ้โหโช้คเขาดีจริงๆ คราวนี้เราจะลองบิดนะครับปึ๊บ นี่ฮะ เกียร์3ครับ เกียร์4นะครับผมตอนนี้นะครับ เกียร์5นะครับผม เกียร์5ประมาณ120กว่านะครับ มาเกียร์6ครับ เอาถึงจุดหมายครับเบรกครับโอ้โหเบรกกระทันหันครับเบรกเขาดีจริงๆ
หลังจากที่ผมได้ทดสอบขับขี่เจ้า All New CBR 150R คันนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพเครื่องยนต์นี้ดีจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับโช้คหน้าหลังของเจ้า All New CBR 150R คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยครับว่านุ่มนวลดีจริงๆครับและมาพร้อมกับระบบ Slipper Clutch นะครับผมช่วยในเรื่องของการเชิญเกียร์นะครับผมซึ่งทำให้ล้อไม่ล็อกนะครับผม All New CBR 150R นะครับผมมีถึง 2 รุ่นด้วยกันนะครับผมรุ่น Standard นะครับผมจะมีสีดำแดงแดงดำและสีเทาเหลืองนะครับส่วนที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นรุ่น ABS นะครับผมจะมีสีแดง Tricolor และสีดำแดงครับรุ่น Standard นะครับราคาแนะนำอยู่ที่ 92,900 บาทครับและรุ่น ABS นะครับราคาแนะนำอยู่ที่ 99,900 บาทครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเจ้า All New CBR 150R คันนี้นะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศเลยนะครับหรือจะเข้าไปกรอกรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อให้ทางสาขาใกล้บ้านท่านติดต่อกลับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ผมเพชรเมจิกและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Got a feeling that it's gonna be a long night.